สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาประกาศกิจกรรมนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะได้เป็นตัวนี้นะคะรางวัลที่สองได้เป็นตัวนี้นะคะแล้วก็รางวัลที่สามนะคะได้ตัวนี้นะ อันนี้เป็นสปอยบางส่วนนะคะนี่นะคะที่ทุกคนมาเม้นกันนะคะก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะหยิบนะคะทั้งหมดสามคนเนาะเดี๋ยวมาดูรางวัลแรกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้รางวัลแรกนะคะเดี๋ยวแกะเลยนะคะ นี่นะคะชื่อ channel ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ ชื่อค่ะแล้วก็จังหวัดอายุนะคะรางวัลแรกได้เป็นตัวนี้นะคะมารายงานก่อนสองทุ่มนะคะของวันนี้เนาะ นี่นะคะได้แล้วแคปไปเลยนะคะ แคปตรงคอมเมนต์ตัวเองมาด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรางวัลต่อไปกันเลย รางวัลต่อไปเป็นตัวนี้นะคะ อาจจะแกะยากหน่อยเนาะเพราะว่ามือเดียวนะคะ รางวัลต่อไปนะคะชื่อ channel ตามนี้เลย แล้วก็ชื่ออายุนะคะแคปตรงคอมเมนต์มานะคะแล้วก็แคปตรงนี้มาด้วยนะคะ นี่นะคะ ไอ ดี ไลน์จะอยู่ตรงชื่อคลิปเลยนะคะรางวัลสุดท้ายนะคะเป็นอันนี้นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะใครมารายงานตัว หลังจากสองทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดนะคะคือตัดสิทธิ์นะคะ ชื่อ channel ตามนี้เลยนะคะแล้วก็ชื่อจังหวัดอายุนะคะ แคปตรงคอมเมนต์มานะคะแล้วก็แคปตรงนี้มาด้วยนะคะ โอเคนะคะทั้งหมดสามคนนะคะนี่นะ ก็ มารายงานตัวนะคะวันนี้ก่อน สองทุ่มนะคะหลังจากสองทุ่มคือตัดสิทธิ์นะคะ โอเคตามนี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย